ตำรวจโคราชแอบใช้รถหลวงพาญาติเที่ยวชะอำ ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีเรื่องมีราวนะครับให้เราได้ติดตามกันอยู่เสมอเลยนะฮะและล่าสุดนะครับมีผู้พบเห็นนะครับว่ามีรถตู้ของทางราชการนะครับไปเที่ยวชะอำนะครับพร้อมกับญาติพี่น้องหลายคนเลยนะครับผมจนเกิดเป็นข้อสงสัยครับว่ารถหลวงเนี่ยสามารถเอามาใช้ส่วนตัวได้หรือเปล่า เมื่อวันที่ 17 กันยายน 2564 นะครับโซเชียลมีเดียได้มีการแชร์ภาพเผยให้เห็นว่ามีตำรวจนะครับนำรถตู้ที่ใช้ในราชการพาครอบครัวไปเที่ยวทะเลครับที่ชายหาดชะอำจังหวัดเพชรบุรี แล้วก็มีชาวบ้านนะครับมาพบเห็นนะครับว่ามีรถตู้ตำรวจซึ่งเป็นของสถานีตำรวจภูธรพลกลังจังหวัดนครราชสีมาโดยขับมาจอดยังริมชายหาดชะอำก็จะมีกลุ่มคนนะครับราว 10 คนแต่งกายเหมือนนักท่องเที่ยวลงจากรถมาเช่าที่นั่งริมทะเลครับทำให้เกิดกระแสเสียงว่าไม่เหมาะสมนะฮะและเป็นการนำรถราชการมาใช้เป็นการส่วนตัวหรือไม่นะครับในประเด็นนี้นะครับล่าสุดทางพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3นะครับกล่าวว่าเรื่องนี้ทางพลตำรวจตรีพรชัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมานะครับได้รายงานให้ตนทราบแล้วพร้อมกับได้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงครับโดยให้ทราบผลภายใน 7 วัน แต่จากการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นนะครับทราบว่าช่วงระยะนี้นะครับตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาไม่มีราชการในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีแต่อย่างใดนะครับแต่หากตรวจสอบแล้วพบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.พลกลางมีการนำรถหลวงไปใช้ส่วนตัวจริงก็ต้องถูกลงโทษทางวินัยอย่างเด็ดขาดครับ
นี่ครับ ใช้รถตำรวจ พาครอบครัวมาเที่ยว มีอภิสิทธิ์ขนาดนั้นเลยเหรอ รถนี่ใช้ในราชการนะ โห สุดยอดเลย
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ